อยู่นี่สองดอกกุญแจ
มะเร็งใช่ไหม
ฮะ
มะเร็งลุกลามแน่เลย
ทุกคนสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจเจ้าหญิง
แต่
แม่พี่อวยรู้ทีหลังเจอทีหลังไปก่อน
Everest นะคะ
เขาเขารู้จักกันสองคนก็เคยเห็นกันอยู่
โลกโลกเนี้ยมันตรอมใจ
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้นุ้ยอยู่ด้านหลังเช่นเคยนะคะ
เจอไปหาหมอทีหลัง
ด้านหน้าก็เป็นโชว์รูมฟอร์ดนะคะ ด้านหลังก็เป็นโรงแต่งรถนะคะ อยู่ที่ด้านหลังของโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวินนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะทำไมนุ้ยถึงบอกว่าเป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะคะหนึ่งนะคะ ในส่วนของรถเรามีแน่นอนนะคะ ก็คือ เอ่อเราจะได้รถก่อนเพื่อนนะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ first in first out หมายความว่าไม่ได้จอดนานนะคะ ก็คือรถเข้ามาก็ปล่อยออกไปนะคะ เพราะว่ายอดขายเราเยอะเนาะ เซลล์เราเยอะ ยอดขายเยอะนะคะ ลูกค้าก็เยอะเช่นกันนะคะ ข้อสองในเรื่องของ finance นะคะ ก็คือเรานะคะเป็นยอดขายแบบหนึ่งแสดงว่า finance แต่ละเดือนนะคะ
เราเรียกมันว่าไป
ก็อนุมัตินะคะ ผ่านง่ายนะคะ ก็ดันทุกเคสเอากันเนาะ
พี่อุ่น
อ่ะสองนะคะ แล้วก็รถเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะไม่ได้สต็อกนาน
พออยู่กรุงเทพก็เรียกไปอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ได้จอดนานนะคะสามมีช่างนะคะ คุณภาพสูงนะคะ เพราะว่าช่างของเราเนี่ยแต่งรถทุกวันนะคะร้อยกว่าคันสองร้อยนะคะ ทุกเดือนนะคะ ฉะนั้นแล้วเกิดความชำนาญงานนะคะ เหมือนเราหัดเขียนกอไก่นะคะ แรกๆก็ ไม่สวยนะ แต่พอหลังๆมานะคะ ก็ด้วย skill การเขียนนะคะ บ่อยๆเข้านะคะ ก็จะเป็นการพัฒนาขึ้นนะคะ ในส่วนของการตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆ ก็เกิดความชำนาญงานนะคะ เกิดการติดตั้งที่มีคุณภาพสูงนะคะ โอเคนะคะ คร่าวๆแล้วนะคะ เรามาดูคันนี้กันก่อนนะคะ คันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ เดิมทีรถคันนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ บวกแพ็กหรือบวกออปชั่นนะคะ บวกแดดอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราเรียกกันนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในของของห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าห้องเครื่องตัวนี้นะคะตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ให้ความอัตราเร่ง ที่สูงขึ้นนะคะ การวางของเครื่องยนต์นะคะ การระบายความร้อนนะคะ มีการมีตัวป้องกันความร้อนนะคะ ให้ไม่ให้ขึ้นฝากระโปรงจนเกินไปนะคะ ก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ มีหม้อน้ำนะคะที่ กว้างนะคะ ขนาดใหญ่แล้วก็ระบาย ระบายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เวลารับลมอะไรระบายเครื่องยนต์นะคะ ก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ การวางเรียงของเครื่องยนต์นะคะ ก็สวยงามนะคะ เป็นห้องเครื่องที่สะอาดนะคะ มองเห็นได้นะคะ อุปกรณ์อยู่ตรงไหนนะคะ น้ำมันต่างๆนะคะของของเหลวนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ น้ำมันเกียร์ น้ำมันหม้อน้ำนะคะ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ มีจุดรองรับนะคะ มี คิว ซี นะคะ อันนี้ที่ปัดน้ำฝนนะ สีฟ้าๆนะคะทำไมของตัวนี้เป็นแบบค้ำยันนะคะ ก็เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพราะว่า สิ่งต่างๆนะคะ ของเหลวหรือว่าเครื่องยนต์อะไรต่างๆจะโชว์ที่หน้าจอ และก็ตัวในส่วนของ Ford Pass นะคะ มีแอปพลิเคชันบอกสถานะน้ำมันต่างๆนะคะ ว่าน้ำมันตอนนี้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วใช้งานได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ พี่ไม่ต้องไปเปิดเองนะคะ แต่ว่าพี่ผู้ชายชอบดูนะคะ ก็สามารถใส่โช้คค้ำยันได้นะคะ ก็เพิ่มตังอีกนิดหน่อยเนาะ โอเค ต่อไปคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ ใส่กระจังหน้าเนาะ กระจังหน้าวิกเตอร์เวอร์ชันสองเนาะ แต่ก่อนนุ้ยบอกเวอร์ชันสามไม่ใช่นะคะ นุ้ยเพิ่งไปถามช่างมา เอาเวอร์ชันสองอ่ะสองก็สองเนาะ อ่ะ สีตัวนี้นะคะเป็นแค่สติกเกอร์นะคะ แดงขาวเลือกสีได้ ลูกค้าจะดีไซน์เป็นแบบไหน สามารถทำได้หมดนะคะ feeling มันแตกต่างเนาะ ถ้าใส่สีแดงกับขาวไป ปกตินุ้ยเห็นจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินเนาะ แต่พอใส่แดงสลับขาวก็ feeling ของรถเนี่ย mood ของรถก็เปลี่ยนไปตามนะคะ แล้วก็มาด้วยนะคะไฟนะคะเป็นสีส้มนะคะ ก็เข้ากันกับตัวสติกเกอร์นะคะ แล้วก็พร้อมกับม้าที่เป็นสีทองด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่มันเข้ากันเนาะเป็นในเฉดทางเดียวกันนะคะ เป็นเป็นเขาเรียกว่าเล่นสีได้นะคะ ไปโหมดไป mood นะคะ mood ทางเดียวกันนั่นเองค่ะ โอเค ไฟนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นขาวนะคะ เพิ่ม feeling นะคะ แล้วก็มีไฟแคมซีนะคะตรงนี้นะคะ เปิดไฟแล้วจะสวยมากนะคะ แสดงว่า คุณลูกค้าเล่นสีได้นะคะ โอเค ต่อไปด้านล่างของเรานะคะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ สีขาวมุกเนี่ย เพิ่มเงินอยู่ตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ก่อน หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนแล้วนะคะ ใส่ขาวนะคะ สลับดำนั่นเองค่ะ สวยมากนะคะ ติดตั้งไฟเพิ่มเติมติดตั้งกล้องเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแจ้งได้นะคะ ก็อยู่ในส่วนของขั้นตอนการตกแต่งนะคะ คือเอ่อขั้นตอนเลยนะคะ ก็คือลูกค้าจองแคมเปญนะคะ พร้อมของแต่งแคมเปญต่างๆนะคะสองนะคะ ยื่นไฟแนนซ์ในผลอนุมัติมีการแต่งรถนะคะ มีอุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วก็นัดวันรับรถได้นั่นเองค่ะ โอเค ในส่วนของช่วงล่างกันนิดนึงค่ะ ช่วงล่างในส่วนของขนาดล้อนะคะ มีซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ เป็นแบบว่าหยักนะคะ แล้วก็มีตัวยางรองรับนะคะ ในส่วนของวิกเตอร์ ตัวนี้ก็จะคือการติดตั้งที่สวยงามนะคะ มียางรองตัวนี้นะคะ หนึ่งเป็นกาวนะคะ ที่ใช้ติดตั้งในตัวรถนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ชั้นหนึ่ง สองนะคะ ยิงซิลิโคน สาม เป็นยางรองนะคะ ฉะนั้นแล้วการติดตั้งต่างๆนะคะ การที่ว่าเอ้ยขับไปแล้วหลุดไหมไม่มีนะคะ ก็อย่างที่นุ้ยบอกนะคะ ก็คือช่างเราชำนาญการนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยติดตั้งแบบทุกวันร้อยกว่าคันนะคะ ในการที่ว่าเอ้ย งานเขาจะสวยแล้วก็เนียนอีกด้วยนะคะ ในส่วนของเอ่อทำไมต้องซื้อที่ฟอร์ดที่อื่นก็มีชุดแต่งแบบนี้นะนะคะ แต่ว่าต้องเป็นที่ฟอร์ดนะคะ เวลาพี่จะซื้ออะไรนะคะ พี่ก็ต้องซื้อกับ คนที่ดี คนที่ดีที่สุด โอเคไหม มันเลือกแฟนนะะก็อยากได้แฟนที่ดีที่สุดนะ <laughs> เกี่ยวไหม อ่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ยางตัวนี้มาพร้อมกับยาง เอ ที นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ แก้มยางจะใหญ่ เวลาเราขับเนี่ย หรือแบบว่าไปเจอหลุมเจอบ่อทางที่เราไม่ชำนาญเนี่ย บางทีเราเราไม่ได้หยอดใช่ไหม ตัวนี้ถ้าเป็นยางใหญ่นะคะ มันตกหลุมหรือว่าแบบมีลูกระนาดอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ว่า เอ้ย ขับได้สบายๆนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงแม็กว่าแม็กจะดุ้งจะโค้งจะงอไหมนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนช่วยอย่างหนึ่งนะคะสองในทางออฟโรดแล้วเนี่ยมันปีนป่ายได้ มันแบบ พวกขี้โคลนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ ขับได้ง่ายขึ้นนะคะไม่ติดหลุมนะคะถึงจะติดก็สามารถปีนป่ายออกมาได้ง่ายนะคะในส่วนของตัวถนนลื่นนะคะฝนตกนะคะตัวนี้จะรีดยางได้ดีมากนะคะเพราะว่า คุณลูกค้าสังเกตรถเล็กๆนะคะเราล่องล่องไม่ลึกนะคะตัวนี้ก็ เวลาขับอาจจะมีแฉลบมากนะคะแล้วก็ยางขนาด พื้นพื้นมันตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะแต่อาจจะกว้างขึ้นนะคะเวลาแบบว่าจับถนนก็จะทำให้จับถนนได้มากกว่านะคะไม่รู้สึกว่าพี่ลองไป ขับรถที่แบบว่าแก้มยางที่มันมีขนาดเล็กนะคะมันจะรู้สึกถึงว่าเอ้ยมันเหมือนเรานั่งอยู่บนแบบล้อรถนะคะแต่ตัวนี้ก็คือให้ความนิ่มนวลด้วยนะคะ ลดน้ำหนักขนาดใหญ่เนาะเป็น เอส ยู วี นะคะเจ็ดที่นั่งก็สามารถรองรับนะคะแล้วก็ขับขี่ได้แบบนิ่มนวลนะคะแล้วก็ปลอดภัยนะคะชั้นหนึ่งด้วยนะคะทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของลูกค้าด้วยเนาะถ้าสมมติว่าลูกค้าขับแบบ เบาๆสบายๆนะคะตัวนี้นุ้ยคิดว่าเป็นความปลอดภัยสูงอย่างหนึ่งนะคะสำหรับตัว เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งเนาะหนึ่งนะคะได้ feeling การขับขี่แบบเรียบหรูนะคะสองได้รถแต่งที่ดีสามสามารถใช้งานตามความพอใจของลูกค้าบางท่านมีครอบครัวบางท่านต้องขนของนะคะหรือบางท่านต้องเอ่อมีเลี้ยงหมาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะก็สามารถที่จะบรรทุกของได้นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านแมวคอนโดแมวนะคะหรือว่าของอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเพราะเราเรียกตามชื่อรถเลยว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ โอเคนะมาดูในส่วนของด้านหลังชุดแต่งกันบ้างนะคะชุดแต่งของเรานะคะใส่เป็นวิกเตอร์เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นท่อเหลี่ยมนะทุกคน เป็นท่อเหลี่ยมนะคะมันจะมีท่อเลขแปดนะคะกับท่อเหลี่ยมนะอันนี้คือท่อเหลี่ยมเป็นท่อแบบโครเมียมนะคะก็เป็นท่อหลอกนะไม่ใช่ท่อจริงนะคะท่อจริงท่อจริงจะอยู่ด้านล่างนะคะท่อจริงจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะในส่วนของวิกเตอร์เลือกได้เนาะเอาตามใจนะคะชอบแบบไหนสามารถ request ได้เลยว่าเอ้ยพี่ผมเอาท่อเลขแปดนะ โอ้ยพูดซ้ำไม่อยากแต่ง Infinity แล้วกันนะเอาให้ดูแบบ ไฮไฮหน่อยอ่ะมีไฟ Cayenne นะคะเป็นแบบยาวนะคะโคมเดิมนะแต่ติดตั้งไฟ Cayenne เพิ่มอ่ะมาดูอ่านี่พอเปิดนะคะไฟก็จะติดนะสวยสวยเนาะเออโอเคทำไมต้องบอกว่าเป็นตัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์นะคะก็พื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะด้านหน้าเห็นด้านหน้าไหมคะคนนั่งด้านหน้าเนาะก็คือได้ feel นะคะการขับขี่ที่หรูหรานะคะอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ map map ที่ แผนที่ที่แสดงหน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธ Apple แล้วก็ Android นะคะก็ฉายพวกแผนที่เนี่ยที่หน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็ฟังเพลงได้สะดวกสบายนะคะมีแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะถ้าเป็นตัวเจ็ดเจ็ดที่นั่งนะ ลูกค้าเห็นแอร์ด้านหลังไหมคะเห็นแอร์ด้านหลังไหมแอร์นะคะมีครบเลยนะคะมีที่เชื่อมต่อปลั๊กต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นขนของหรือที่นั่งนะคะแยกส่วนกันได้อันนี้เขาเรียกว่าอเนกประสงค์เนาะอ่า เพิ่มความหรูหราให้กับคุณลูกค้าได้ในตัวนะคะ อ่ะ อันนี้ในส่วนของตัว สปอร์ตนะคะ ตัวดาวเริ่มต้นนะคะ มีโปรอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้ามีแต่งแบบนี้นะคะ นุ้ยมีโปรอยู่ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าแบบนี้เลยหนึ่งทวนอีกรอบนะคะ ก็คือกระจังหน้าสองชุดแต่งนะคะสามแล็บครึ่งคันนะคะสี่แล้วก็มีไฟท้าย แอล อี ดี นะคะพรมพยางกรอบป้ายประกันภัยนะคะต่างๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะมีโปรโมชั่นอยู่ในส่วนของตัวสปอร์ตและตัวเทรนนะคะ ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนประมาณหมื่นเอ้ยสองหมื่นหนึ่งนะคะสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นสองนะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าซื้อด้วยกันกับแฟนนะคะ ก็ยื่นกู้ได้นะคะ ทั้ง ให้ให้เราเป็นผู้ซื้อแฟนเป็นผู้ค้ำได้นะคะ โอเค นี่คือรถต่างๆนะคะ ตอนนี้ที่อยู่ในโรงแต่งของเรานะคะ ก็จะเป็นแต่งคล้ายๆกันนะคะ สีดำนะคะ อันนี้ชุดแต่ง เอ เค ซี นะ อันนี้ชุดแต่ง เอ เค ซี เมื่อกี้เราดู Victor ไปแล้วนะคะอ่ะมาดู เอ เค ซี นิดนึงนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นสีดำเนาะ ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อนะคะ เป็นตัวสปอร์ตเหมือนกัน แต่ว่าแต่ง เอ เค ซี แล้วก็เป็นสีดำนะคะ ใส่ซุ้มล้อเหมือนกันนะ พี่คะเอาชุดแต่ง เอ เค ซี กลับด้วยนะ
อยู่ไหนนะ
เนี่ยค่ะวางอยู่ตรง <coughs> ของนุ้ยนะ บอกพี่เขาหน่อย
ของใครนะครับ
ของนุ้ยของนุ้ย
หนุ่ย
อ่าใช่ พี่ลองดู เอ เค ซี ไม่แน่ใจค่ะพี่ ลองดูลองดู โอเคนะคะ เบื้องต้นนะคะคร่าวๆนะคะในในส่วนของโปรแต่งฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ตเองนะคะ หรือตัวเทรนเองนะคะ ก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นเริ่มต้นได้นะคะ อยากจะใช้เงินดาวน์เท่าไหร่นะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ คลิปต่างๆของนุ้ยไลฟ์สดต่างๆนะคะ กดมาที่หน้าเพจเจ้าหญิง Everest นะคะ แต่ว่าชื่อเล่นนุ้ยชื่อ <laughs> ชื่อนุ้ยนะคะ แต่ว่าเพจชื่อเจ้าหญิง Everest นะคะ ทุกช่องทางเลย พิมพ์คำว่าเจ้าหญิง Everest นะคะ ผลงานต่างๆของนุ้ยนะคะ รุ่นรถต่างๆ มีรูปรถให้ดูนะคะ ที่หน้าเพจนะคะ กดไลค์กดติดตามให้นุ้ยด้วยนะคะ วันนี้นะคะอพอพอสมควรแล้ว ร้อนมาก <laughs> อ่ะเราเจอกันใหม่ไลฟ์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ